เรามาถึงกันแล้วนะครับที่แรกของสถานสงเคราะห์ป้าเจียมวันนี้แขกรับเชิญเพียบเลยป้าบอกว่าข้างในมีตัวดุอยู่ประมาณ2ตัวที่กัดแม้กระทั่งเจ้าของก็เลยเดี๋ยวให้เราขนของวางไว้ข้างล่างก่อนก็เดี๋ยวเราขนของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปอีกที่นึง ข้างในมีหมาอยู่ประมาณ30ตัวมีไม่ได้เยอะมากแต่ว่าคุณป้าเขาบอกว่าจะมีหลายๆที่สถานสงเคราะห์รอบพิษโลกอะมาขออาหารจากที่เนี่ยจำนวนมากเลยพี่ๆท่านไหนใจดีนะอยากจะมาช่วยเหลือคุณป้าสามารถซื้อของแล้วก็กดใน Google Map อะครับสถานสงเคราะห์ป้าเจียมแล้วก็มาทิ้งอาหารไว้ได้เลยเขาก็จะมีบ้านแถวเนี้ยคอยช่วยยกเข้าไปข้างในแล้วก็คอยกระจายอาหารไปให้ที่อื่นๆนี่วิ่งออกมารับกันเพียบไปเดี๋ยวไปเริ่มขนของกันดีกว่าไป ปกติประมาณนี้อยู่ได้กี่วันครับเนี่ย
ถ้ากระสอบใหญ่เนี่ยลูก4 วัน
คือจริงๆอ่ะมีคนจะช่วยมากกว่านี้แต่ผมกลัวว่าซื้อมาเยอะปุ๊บแล้วจะมาค้างผมก็เลยค่อยๆทยอยมางั้นเดี๋ยวผมมาอีกล็อตหนึ่งสักประมาณ 2อาทิตย์เดี๋ยวผมมาเพิ่ม
เหรอ ช่วยเหลือหลาย บอกยังเลยหลวงพ่อยังไม่มีเลยที่บ้านกลางก็ยายมีแล้วยังบอกยังไม่มีเลยลูกยังไม่มี
เพราะตรงนี้เป็นจุดกลางเลยอะ
ช่วยเหลือมา 2-3 ปีแล้วที่ช่วยเหลือด้านข้างนอกมาเนี่ยมีเบอร์โทรก็จะโทรให้เขาบอกมีแล้วนะมาเอา
ตอนกลางคืนปล่อยวิ่งหรือว่าเข้ากรงครับเนี่ย
เข้ากรงนี้ยายาให้เข้ากรงเฉพาะตัวที่มันชอบนอนในกรงแล้วก็ตัวพิการ
อ๋อ เอ้าคุณยายเปิดทางให้แล้วไปเลยเดี๋ยวพี่รอตรงนี้แหละยายไม้เดียวพอ <laughs> ถ้ามันหลุดจากยายมาถึงผมอะ <laughs> แล้วอย่างพวกค่ารักษานี่ใครช่วยครับเนี่ยคุณยาย
ก็มีคนช่วยมั่งนะเวลามันป่วยยายก็จะ
อ๋อตัวดุอยู่ในกรงใช่ไหมครับ
นี่
ดูเขาคันเขี้ยวแย่แล้ว <laughs> อย่ากวนเขานานเลยดีกว่าครับผมก็ขาสั่นๆเหมือนกัน อีกที่หนึ่งต่อ
ไปตรงไหนเนี่ยลูก
อีกที่หนึ่งเลยแถวๆไปทางมนไปอะครับงิ้วงาม
ลุงสวัสดอะค่ะ
ลุงสวัสดิ์
บ้านของลุงสวัสด
โอ้แต่ลูก
ที่เขาเสียไปแล้วอะค่ะ
แต่ลุงเขาเสียไปแล้วใช่
เหลือแต่ป้าเนาะ
ใช่
โอ้ดีแล้วอยากให้ช่วยตรงนั้นขอบคุณนะบุญกุศลที่ทำมาวันนี้ขอให้ย้อนไปหาทุกคนลูก
ครับ ครับ
ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจสิ่งไหนที่คิดอยากได้อยากทำอยากมีในใจขอให้ได้อย่างใจคิดใจปรารถนานะ
ครับ
เดินทางไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัยทุกหนทุกแห่งขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองทุกๆคนทำอะไรก็ขอให้เจริญเจริญทำอะไรก็ขอให้รวยๆไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกหนทุกแห่งนะลูกนะขอให้โชคดีทุกคนนะลูกโชคดีตลอดไปนะ
ครับ สาธุขอบคุณครับ
ขอบคุณมากจ้ะ
คุณยายแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
ครับ
ให้ผมขยับเข้าไปยังไงดีครับ
ไม่ต้องลุกสูงไว้ตรงนี้ก็ได้
ไว้ตรงนี้เหรอ
จ้าเดี๋ยวให้หลานมาช่วย
เอาโอเคโหแล้ว150ตัวจะไปเลี้ยงไงหมดอะเนี่ย
นี่ยังบางนะแต่ก่อนนี่ 200เนี่ยเต็มหมด
โอ้โห โอเคครับไปขนของลงกันก่อนดีกว่า ให้วางไว้ตรงไหนครับ <laughs> 150 ตัว อยู่คนเดียวเลยเหรอครับ
เขาเดินมาอยู่กับลุง ลุงเขาเป็นคนเลี้ยง
ครับ
ป้าไม่ได้เลี้ยงอ่ะ
แล้วได้ทำหมันไหมครับ ทำหมดเลยเนาะ
ปศุสัตว์เขามาทำให้ที่บ้าน
เยี่ยมเลยครับ อันนี้นะครับเรามาถึงที่2กันแล้ว คุณป้าครับ คุณป้าชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อบุตรวงศ์พึ่งสลุดจ้ะ
โอ้เอาซะชื่อเต็มเชียว <laughs> ที่นี่ชื่อสถานสงเคราะห์ว่าอะไรนะครับ
ฐานสงเคราะห์ลุงสวัสดิ์อ่ะ
ลุงสวัสดิ์ตอนนี้คุณป้าเตียวดูแลอยู่คนเดียว ก็ที่นี่มีนักเรียนเข้ามาดูแลเรื่อยๆ แล้วก็มีชาวบ้านเนาะเข้ามาบริจาคเดือนละครั้งประมาณ 150 ตัว ตรงนี้อยู่ที่ไหนครับคุณป้า ถ้าคนเขาอยากเข้ามา
อ๋อ
ผมจะได้ช่วยโปรโมทให้คนเข้ามาช่วยกัน
บ้านบึงขุนนนท์
บ้านบึงขุนนนท์
ตำบลงิ้วงามหมู่ 7ก็มีเลย
อ๋อคือเข้าไปที่อบต.งิ้วงามก่อน เดี๋ยวเขาจะพามาตรงนี้แหละเนาะจริงๆข้างในใหญ่มากนะ แต่ว่าเข้าไปไม่ได้มีคนตรวจเยอะมาก ก็เลยได้ขนของวางไว้ อาจจะไม่ได้เยอะมากแบบอยู่ได้ขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่ขาดก็ต่อน้องๆมาได้เลยครับ มีตัวไหนแบบว่าป่วยหรือเป็นอะไรหนักๆอะไรไหมครับ
นี่หมาชรา
อ๋อหมาแก่ใช่ไหมหมาคนแก่ที่มีอายุหน่อย
หน้ามาห
อ่ะไปั
นหน้ามา
จะได้ไม่กวนคุณป้านาน